สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
เราสองคนแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะรายงานตัวกันแล้วนะครับ มาแซบกันยามบ่ายแบบนี้กันที่คุยแซบโชว์วันนี้พีเคและชมพู่
ใช่แล้วค่ะ มาเริ่มต้นด้วยข่าวดีกันเลยนะคะ กับคู่นี้ที่เราลุ้นกันมาว่าเมื่อไหร่จะออกจากโรงพยาบาลสักทีพี่พีเค
อืม
คู่ของคุณลิเดียและคุณแมทธิวดีนนะคะ ตอนนี้ออกมาประกาศว่าได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ จากการรักษาตัวเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นานถึง สามสิบ วันท่ามกลางความยินดีของใครหลาย
อืม
ๆ คนนะคะ ซึ่งคุณลิเดียเขาก็โพสต์ค่ะ บอกว่าจะทำตามคำแนะนำของคุณหมอทุกอย่าง เพื่อความปลอดภัยแม้จะได้กลับบ้านแล้วก็ตามค่ะพี่
แล้วก็นี่ก็เป็นโพสต์แรกนะครับที่สาวลิเดียเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปของนักร้องเพื่อชีวิต อย่างพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เพื่อขอบคุณครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้ลิเดียและแมทธิวระหว่างที่รักษาตัว คุณปูเองก็ได้มีการอัดคลิปร้องเพลงเล่นกีตาร์มาให้โดยลิเดียเนี่ยได้โพสต์ข้อความไว้ว่าปรารถนาขีดพี่ปู ขอบคุณสำหรับเพลงเพราะๆและความหมายดีๆ แบบนี้ที่ร้องให้เราสองคนได้ฟังกันนะคะ รักพี่ปูและครอบครัวมากๆค่ะ มีแฮชแท็กความสุขของวันเลยค่ะ แล้วก็มีแท็กแมทธิวดีนอีกด้วย
ว้าว ขอบคุณข่าวจากสนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รอดแล้ว
อีกหนึ่งคนที่รอด คนสนิทของแมทธิวเลยแหละครับผมนั่นก็คือมิสเตอร์ป๋อง
ค่ะ
ล่าสุด ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาแมทธิวลิเดียและคุณป๋องเนี่ยรวมกันเฉพาะกิจนะครับหลังเอาชนะโควิด สิบเก้า มาได้เนี่ยไปพบคุณหมออีกครั้งไปตรวจเชื้อ ไปตรวจเลือดตรวจร่างกายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ให้เป็นแนวทางการรักษาผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อไป แล้ววันนี้มิสเตอร์ป๋องก็แข็งแรงมากและอยู่กับสายกับเราแล้วด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป๋องค่ะ
สวัสดีครับคุณพีเคแล้วก็สวัสดีคุณชมพู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผลตรวจตอนนี้เป็นลบแน่นอนเรียบร้อยนะพี่นะ
ก็ปลอดภัยกันทุกคนแล้วนะครับคุณหมอก็โทรมาแจ้งเมื่อวานปลอดภัยกันทุกคนและลิเดียเขาก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนเนี่ยกอดลูกได้อย่างเดียวแต่หอมยังไม่ได้
อืม
ค่ะ
ก็คงจะหอมลูกได้แล้วแมทธิวก็คงจะมีความสุขแล้วก็คงจะกินอิ่มนอนหลับหลับเต็มตื่นมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่พะวงกันมาเป็นเดือนเศษๆครับ
ค่ะ
แล้วพอหายแล้วมิสเตอร์ป๋องมีใครมากอดแล้วหอมหรือยังครับ
อ๋อยังครับที่ พี เค ครับยังยังฮะ
ค่ะ
ยังอยู่คนเดียวอยู่ครับยังอยู่คนเดียวฮะ
โอ้
แสดงความดีใจก่อนเลยที่หายนะ
ย
พี่ขาหลังจากนี้มีโอกาสกลับไปเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ ขอความรู้หน่อยพี่
คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยก็มีมีคุณหมอจากหลายๆโรงพยาบาลจะให้พวกเราไปตรวจเพื่อจะหาแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยว่ามันมีมากน้อยขนาดไหน
อืม
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่จะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาบอกว่าคุณหมอนะครับภาษาคุณหมอนะบอกว่ามันจะเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาเชื้อไปเพาะว่าเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตาย
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเอาเลือดไปหาไปตรวจเพื่อหาภูมิต้านทานหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม
ก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณหมอจะไปทำอะไรบ้างแต่ว่าเมื่อวานได้คุยกับทั้งลิเดียแล้วก็แมทธิวก็ทุกคนก็พร้อมครับพร้อมเพราะว่าเพื่อมันจะเป็นแนวทางเพราะว่ามันโรคนี้เป็นโรคใหม่สำหรับทุกคนด้วย
อืม
ครับผม
คุณหมอเองก็ใหม่สำหรับโรคนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เคสต่างๆไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นลิเดียไม่ว่าจะเป็นแมทธิวหรือคนไข้ที่นอน ไอ ซี ยู แล้วหายออกมา ทุกๆเคสเนี่ยมันจะเป็นกรณีศึกษาทั้งหมดเลยเพื่อจะนำไปรักษาคนไข้รายต่อๆไปครับ
อืม
ค่ะ
คุณคุณคุณป๋องครับว่าตอนนี้คืออะไรรวมตัวกับลิเดียและแมทธิวอีกหนึ่งรอบใช่ไหมเพื่อจะไปตรวจอีกหนึ่งทีใช่ปะ
ใช่ครับเมื่อเมื่อวานตรวจแล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคุณหมอจะตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ที่กำลังจะมาถึงวันวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ ได้ได้รวมตัวกับทั้งคู่เนี่ยได้เจอคุณแมทธิวแล้วก็คุณลิเดียเนี่ยสักทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะพี่ป๋องคะเท่าที่พี่ป๋องเห็น
ก็เมื่อวานก็คนหัวอกเดียวกันเนาะเพราะว่าเราแต่ก่อนที่เราจะต่างคนต่างออกก็นอนอยู่คนละโรงพยาบาลก็ได้โทรแล้วก็ลิเดียเขาจะเป็นคนที่หาข้อมูลคนไข้หาหาความรู้จากโควิดนะครับแล้วก็มาบอกให้ผมฟังผมเองก็นำข้อมูลมาแชร์กันนะครับแล้วก็ทั้งคู่สีหน้าแววตามีความสุขมากนะครับแล้วก็โล่งอกหลังจากที่ทราบผลก็ได้โทรคุยกันลิเดียเขาก็บอกโอ้ยมีความสุขมากเลยพี่ป๋องก็ก็ก็ยินดีกับน้องด้วยที่ที่เราฝ่าฟันวิกฤตตรงนั้นมาด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้รู้
อืม อืม
อืม
ว่าเราจะหาความรู้กับมันแล้วก็เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการป้องกันตัวอย่างไรกับการอยู่กับโควิดซึ่งกว่าจะมีวัคซีนป้องกันกว่าจะมียารักษาก็เชื่อว่าโควิดจะอยู่กับเราประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีเศษๆแน่นอนกว่าจะ
ค่ะ
อืม
มีตรงนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่รอวัคซีนรอยารักษาเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้อย่างไรแล้วก็สามารถที่จะเดินกับทำงานอะไรแบบไหนยังไงกลไกในสังคมไทยจะเดินหน้าไปแบบไหนยังไงประมาณนี้ครับ
คุณป๋องแล้วแล้วเห็นบอกว่าที่รวมตัวกันมีการบริจาคพลาสมาด้วยเหรอเพื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะครับผม
มีการบริจาคพลาสมากันด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับก็
เพื่ออะไรอ่ะ
ถ้าเกิดบริจาคพลาสมานี่ต้องไปบริจาคที่สภากาชาดไทยก็คือไปบริจาคเลือดแหละครับก็คงจะเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราจะไปร่วมมือกับทางด้านของกรมควบคุมโรคก่อน
อืม อ
พอพื
ม
อทำเรื่องกับกรมควบคุมโรคเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับก็จะพักฟื้นร่างกายอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะไปบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทยซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนของสภากาชาดไทยอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องไปตรวจร่างกายใช่ไหมครับแล้วก็ไปตรวจเลือดว่าเลือดเรามัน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 ดีไม่ดีแบบไหนยังไงอ่ะซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ของสภากาชาดไทยอยู่แล้วถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคปุ๊บเราก็จะบริจาคเลือดต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
อ
อ๋อ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ืม
แล้วในการที่เจอกันล่าสุดเนี่ยได้มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันยังไงบ้างคะพี่ป๋องคะระหว่างพี่ป๋องคุณลิเดียแล้วก็คุณแมทธิว
ครับก็คือจริงๆแล้วก็ให้กำลังใจกันมาแล้วอะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะตอนนั้นมันก็มีความเครียดเราก็เราก็ได้ได้ให้กำลังใจกันเพราะมันไม่มีอะไรที่จะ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 ทำได้ดีกว่านั้นแล้วนะครับเมื่อวานก็ให้กำลังใจกันต่อครับว่า
อืม
ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เพื่อเพื่อเป็นประโยชน์กับแพทย์จริงๆ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่จะมาขอความร่วมมือจากทั้งทั้งผมทั้งลิเดียแล้วก็ทางแมทธิวเนี่ยเราก็พร้อมนะครับ
อืม
เพราะเรารู้เลยว่าเราไม่อยากให้ใครไปติดอยู่เหมือนเรา
เออ จริง
คือ ยี่สิบแปด วัน สามสิบ วัน กับห้องสี่เหลี่ยม มันมันเหนื่อยมาก มันเครียด มันวิตกนะฮะ และที่สำคัญก็อย่างที่ทุกคนทราบ มันเป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาโดยตรงนะครับ มันก็เลยคิดไปต่างๆนานา ผมไม่อยากให้ให้คนไทยหรือหรือใครก็แล้วแต่ไปติดอยู่แบบเหมือนเราอะครับ มันมันมันเครียดมากก็เลย คือคือเราเรารอดออกมาได้ก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะมันจะเป็นประโยชน์ครับ
อืมงั้นคุณป๋องฝากอะไรถึงคนที่กำลังเป็นโรคนี้
ค่ะ
และกำลังดูรายการนี้อยู่หน่อยสิครับ
ก็คิดบวกนะครับ คิดบวกแล้วก็อดทนนะครับ อดทนทั้งคนที่อยู่โรงพยาบาล อดทนทั้งคนที่ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้งานไม่ได้มีงานทำกำลังลำบากกันอยู่นะครับ อยากให้ทุกคนอดทน คือถ้าเกิดเราจะมามามาเปิดเปิดล็อกจากที่ปิดล็อกเอาไว้ตุ้มเดียวเลยเนี่ย ผมเกรงว่าเชื้อมันจะยังกลับมาวนเวียนเหมือนเดิม สิ่งที่เราทำมามันจะสูญเปล่า
อืม
เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าภาครัฐก็ควรจะค่อยๆคลายอะครับ ค่อยๆคลายทีละอาชีพ คลายทีละสถานที่ เพื่อให้กลไกในสังคมมันเดินหน้าต่อไปได้ เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดเปิดโป้งทั้งหมดเลยเนี่ย ผมว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้สุ่มเสี่ยงกับการที่จะกลับมาติดเชื้ออีกรอบหนึ่ง
ใช่ ยังเสี่ยงอยู่
คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
เรากำลังทำสงครามกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันอาจจะยุ่งยากลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของคนไทยอย่างเดียวนะครับ มันเป็นวิกฤตของคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นนี่อดทนอีกนิดเดียวนะครับ เราจะผ่านห่วงเวลาวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากคุณป๋อง
ขอบคุณนะคะพี่ป๋อง
ขอบคุณครับคุณวีเค ขอบคุณคุณชมพู่ครับ
Take care นะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเรื่องนี้
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนะครับ
และกดกระดิ่งด้านบนด้วยนะคะ